ค่ะกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณปริญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรที่จะเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังคะ
ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของครึ่งเรียกว่าไงครับ ก็ไม่ใช่ครึ่งของเดือนนี้นะของเดือนที่ห้าของปีนี้นะครับ ก็บางคนก็เก็งว่าจะมีการทำ window dressing ทำอะไรไหมนะครับ แล้วบางคนก็เริ่มหาหุ้นลงตัวนะที่จะลงทุนในสำหรับไตรมาสสามแล้วก็สำหรับเดือนหน้ามิถุนายนเนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าธีมที่คนจับตามองก็คือธีมที่เราได้คุยกันบ้างหุ้นกลุ่ม laggard หรือกลุ่มที่ยังไม่ขึ้น โดยเฉพาะในอสังหาริมทรัพย์นะครับ เราได้คุยกับรายการพี่ม่อนสองสามทีแล้วเกี่ยวกับหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ Corporation Warehouse Asia เนี่ยซึ่งทางทางทางคุณจรีพรเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ แล้วคุณหมอสมยศอนันตประยูรเป็น Chairman เนี่ยก็เป็นหุ้นที่คนสนใจเยอะนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีมีความเคลื่อนไหวในราคาหุ้นเข้ามา ซึ่งผมคิดหุ้นตัวนี้พอคนเริ่มศึกษาเจาะลึกไปเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นว่า ประเด็นของหนี้ที่เขามีเยอะเนี่ยตอนนี้เขาไปซื้อเหมราชเนี่ยทำให้หุ้นมันไม่ค่อยไปไหนในปีกว่าที่ผ่านมาเนี้ยตอนนี้ปัญหาเรื่องเกี่ยว หนี้หรือความกังวลเรื่องการจ่ายชำระภาระหนี้ให้จบทันท่วงเวลาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะครับเขาได้ทำการที่เตรียมพร้อมจะเอาบริษัทตัวเหมราชรีท ที่เป็นรีทของเขาเนี่ยจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ทันเวลา แล้วก็จะมีการเอา ไอ พี โอ ที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ด้าน utility พลังงาน เข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยในช่วงต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นผมว่าในการสามารถที่จะลดภาระหนี้เหล่านี้ได้เนี่ยมันทำให้นักลงทุนสบายใจแล้วก็ราคาหุ้นน่าจะค่อยๆขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ ปัญหาของตัว ดับเบิลยู เอช เอ ก็คือเรื่องราวของภาระหนี้น่าจะเคลียร์ถูกไหมคะ
ในถูกต้องครับระยะสั้นคือขอให้เขาเอ่อปลดภาระหนี้ให้จบเรียบร้อยได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งภาระใหญ่ อันที่สองที่ผมว่าคนจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นก็คือการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติที่เป็นลงทุนโดยตรง เอฟ ดี ไอ เนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้น เราเห็นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เขาได้เซ็นสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีน เอส เอ ไอ ซี Motor ที่ลงทุนร่วมกับกลุ่ม ซี พี ของบ้านเรานะครับในการมาเปิด ใช้ เหมราชเนี่ยเป็นฐานในการผลิตรถยนต์นะครับอันหนึ่งที่ใหญ่มากใน Southeast Asia ในตัวอาเซียน ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ผมคิดว่าศักยภาพของ ดับเบิลยู เอช เอ รวมกับเหมราชแล้วเนี่ยมีศักยภาพที่จะแข่งขันได้ในระยะยาวแน่นอนในแง่ เอฟ ดี ไอ อันนี้ยังไม่พูดถึงในแง่ของคลังสินค้า ซึ่งเราเห็นเขาเซ็นสัญญากับกลุ่ม Central จะใช้เขามากขึ้น เราเห็นกลุ่มอินเทอร์เน็ต อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่นะครับจะต้องมาใช้เขาในการบริหารคลังสินค้าบริหารโลจิสติกส์มากขึ้นในอนาคตที่กิจการพวกอีคอมเมิร์ซหรือออนไลน์จะจะจะบูมมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าธุรกิจเกี่ยวกับคลังสินค้าสำคัญมาก
ค่ะ แล้วในส่วนของราคาหุ้นพื้นฐานคุณปริญมองยังไงสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ คะ
ก็คิดว่าระยะสั้นน่าจะเห็นปีนี้น่าจะเห็นเป้าหมายสี่บาทได้นะครับสี่บาทต้นๆน่าจะเห็นได้นะครับ ตอนนี้ก็สามจุดวันนี้ขึ้นมาสักห้าเปอร์เซ็นต์มั้งสามจุดสองใช่ไหมครับก็ขึ้นมาพอสมควรวันนี้แต่ว่าผมคิดว่าสี่บาทต้นๆน่าจะเห็นได้ในปีนี้นะครับยิ่งปีหน้าก็จะมีการเติบโตที่ดีขึ้นด้วยก็จะยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นผมว่าระยะยาวดีแน่นอนครับ
สามจุดสามสองเฮ้อ ค่ะค่ะหุ้นตัวนี้คุณปริญก็เคยพาไปรถโชว์มาแล้วนะ
ครับใช่ครับที่เราเคยคุยกันสองสามทีตอนช่วงนั้นแล้วเราจะพาไปโรดโชว์อีกทีด้วยที่ยุโรปและอังกฤษตอนช่วงประมาณเดือนเดือนกันยายนต้นกันยาจะมีไปโรดโชว์ที่นั่นช่วงนี้บริษัทที่ไปโรดโชว์กับเราอาทิตย์นี้ก็มีบริษัท
ค่ะ
Global นะ จี แอล โอ บี แอล Global ที่เขาอยู่ฮ่องกงกับเรานะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ของของ Global ก็ไปด้วยนะครับแล้วเราก็มีนักวิเคราะห์ที่ วิเคราะห์หุ้นโปรดของคุณม่อนกับแฟนรายการนะคือ บี อี เอ็ม หุ้น บี อี เอ็ม เราก็มีนักวิเคราะห์ บี อี เอ็ม ไปโรดโชว์ที่ฮ่องกงด้วยนะครับก็มีความสนใจสูงมากที่ในในความที่จะรับฟังเกี่ยวกับ report ของหุ้นตัวนี้
เอ๊ะทำไมคุณปริญเลือก Global ไปคะ
คือ Global เป็นบริษัทที่เราคิดว่ากำลังซื้อการบริโภคเนี่ยในฐานรากเนี่ยจะค่อยๆฟื้นนะครับแล้วก็ใน Global เองเนี่ยได้มีการปรับปรุงปรับโครงสร้างภายในบริษัทชัดเจนหลังจากที่กลุ่มสยามซีเมนต์ เอส ซี จี ได้เข้ามาซื้อกิจการเนี่ยเขามีการบริหารองค์กรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทั้งในการบริหารสต็อกเขาการจัดการสินค้าภายในร้านเขาผมคิดว่าระบบการขายวิธีการตลาดเขาดีขึ้นนะครับแล้วผมเห็นชัดว่าในระยะ สามถึงหก เดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเริ่มเข้ามากระตุ้นฐานรากอาจจะกระตุ้นเล็กบ้างบางคนเห็นว่ากระตุ้นประชารัฐกระตุ้นนิดกระตุ้นหน่อย
ค่ะ
ถึงมันจะน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งปีนี้มันค่อยๆดีขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากเม็ดเงินทางการคลังที่มีการกระตุ้นไปบ้างทั้งในเชิงกองทุนหมู่บ้านเอ่ยทั้งในเชิงสภาพคล่องให้ เอส เอ็ม อี มากขึ้นและผมคิดว่ากระทรวงคลังก็มีการคิดพิจารณาว่าอาจจะมีการกระตุ้นเพิ่มด้วยใช้มาตรการการคลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าอานิสงส์ก็ตกอยู่กับหุ้นในกลุ่มบริโภคซึ่งก็คงไม่พ้นอย่างหุ้นอย่าง Global เอ่ยหรือ Dynasty Ceramics ดี ซี ซี เอ่ยนะครับพวกนี้น่าจะได้อานิสงส์เช่นเดียวกับกลุ่ม Mac เอ็ม ซี Group ที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ
อืมก็เลย
แล้วเราก็จะพา เอ็ม ซี Group ไปไปโรดโชว์ด้วยกำลังรอจังหวะวันเวลาซึ่งผมจำไม่ผิดเราจะมีไปโรดโชว์กันเดือนหน้าด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม ซี Group นี่คุณปริญพาไปบ่อยนะหรือเปล่า
เอ็ม ซี เอ็ม ซี Group ใช่ครับคือผู้บริหารเขาก็เก่งแล้วก็ขยันทำงานขยันรถโชว์นะทั้งทั้งทีม
เออ แม็กแม็ก ใครอ่ะ ใคร
ทีมคุณสุนีนะส
เอุออันนี้เจ้าของใช่ไหม
นีเสรีพานุนะครับ เจ้าของและเป็น ซี อี โอ ด้วยนะแกก็เก่งและขยันมากแล้วปีนี้จะมีมีเรื่องราวดีกับหุ้นตัวนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ยหุ้นมันมันฝืดๆเพราะว่าหนึ่งฐานรากมีปัญหาเรื่องราคาสินค้าเกษตรเอ่ยหนี้ครัวเรือนสูงเอ่ยแล้วก็
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องระบบนะครับระบบของการบริหารสต็อกจัดการสต็อก inventory แต่ปีนี้ตัว เอส เอ พี มันจะเข้ามาช่วยบริหารระบบให้ดีขึ้นมีการใช้ ไอ ที เทคโนโลยีมาบริหารทำให้บริหารสต็อกได้ดีขึ้นผมก็จะเห็นผลดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้นผลประกอบการเขาจะค่อยๆดีขึ้นและแถมเศรษฐกิจฐานรากค่อยๆฟื้นด้วยอย่างที่เราคุยกันแล้วเนี่ยและแถมเขาไปรุกต่างประเทศไปรุกพม่าไปรุกเวียดนาม มันก็จะมีการเติบโตระยะยาวที่ดีในสองตลาด
ค่ะ
ใหญ่ๆนี้นะครับซึ่งผมว่าดีมาก
สังเกตดูการเลือกหุ้นของคุณปริญในการนำเสนอก็หมายความว่าเป็นหุ้นที่มีแผน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเราพยายามจะหาบริษัทที่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในระยะยาวได้ใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้นะครับก็อย่างที่เราเคยคุยกันหุ้นกลุ่มก่อสร้าง Unique Engineering หุ้นอย่าง
ถ้าถ้าพี่ ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ หรือ เอ็ม ซี อย่างเงี้ยครับ
ถ้างั้นถ้าพี่จะซื้อหุ้นคุณปริญก็ต้องถือรอดูในปีสองปีข้างหน้าสิคะ
ใช่ครับก็เป็นระยะยาวคือระยะสั้นก็ก็บางคนก็เล่นก็เล่นได้ครับแต่เราแนะนำว่าไม่ควรจะเล่นบ่อยนักนะครับลงทุนระยะยาวจะเรียกว่าได้กำไรดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า นี่พี่เคยถามคุณในประเด็นนี้ไอตัว บี อี เอ็ม ช่วงหนึ่งสองเดือนที่แล้วอ่ะ คุณก็บอกพี่ม่อนถือสักปีสองปีอะมันก็มาซะ
ครับ ใช่ครับยังเหมือนเดิมเลยครับยังยังถือได้เลยครับมันขึ้นเร็วเกินคาดผมยอมรับว่าขึ้นเร็วเกินคาด
<laughs> มาเร็ว ค่ะ
ขึ้นเร็วเกินคาดนะครับ
น่ะ เออเนี่ยเนี่ยหุ้นที่คุณปริญพูดถึงที่จะไปรถโชว์ Global Mac Group แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยนะนะนะ
ครับครับ
อืมราคาของ Global นี่คุณปริญมองยังไง
คือ global เราก็คิดว่าเอ่อ P อาจจะดูเหมือนไม่ถูกนะครับแต่ผมคิดว่าการฟื้นตัวของผลประกอบการจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับก็น่าจะมี
ค่ะ
upside อย่างน้อยได้อีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับจากราคานี้
อ๋อ
อย่างน้อยนะครับ
ตอนนี้สิบเอ็ดบาทนะสิบสองบาทอะนะ
ครับ
อืมอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอฮะคุณปริญ
ครับผม
ก็บวกไปอีกสองบาทดิ แล้วก็ตัว Mac Group ล่ะคะคุณปริญมองยังไง ตัวนี้นะคะ
แม็กกรุ๊ปนี่เราคิดว่าจะกลับไป all time high เหมือนเดิมได้นะครับจะไปใกล้ๆสิบแปดบาทได้นะครับสิบเจ็ดบาท
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่าระยะยาวระยะหนึ่งปีน่าจะมีโอกาสที่กลับมา perform ได้ดีมาก
อ๋อ เออถ้างั้นก็ upside ก็ดี
ตัวนี้
เออถ้าคุณปริญพูดถึง
ราคายังถูกด้วยและปันผลดีด้วย
เอาปันผลด้วยใช่ไหมฮะ ยิวเขา
แม็กกรุ๊ปใช่ครับ เอ็ม ซี นี่ใช่
อืมปีนี้เขา confirm เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ เอ็กซ์ ดี ไปอย่างไม่รู้ ได้แหละคุณปริญค่ะอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ ครับผม ครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็เป็นเป็นความปลาบปลื้มใจของของชาวตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์นะครับที่สมเด็จพระเทพท่านนะทรงกรุณาเเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการวันนี้นะครับท่านก็
อ่า คุณปริญเฝ้ารับเสด็จหรือเปล่าคะ
เราเรียบร้อยด้วยดี ครับใช่ครับก็เพิ่งไปไปตอนนั้นเสด็จด้วยท่านก็กรุณาเรียกว่านะครับเดินชมตัว Investory เดินชมที่เป็นห้องสมุดมารวยแล้วก็ทางยูนิตที่ให้ความรู้พวก financial literacy ด้วยท่านก็มีคำถามเยอะเลยซึ่งก็
เหรอ
ซึ่งก็ดีมากครับท่าน
แล้วท่าน ท่านลงทุนด้วยหรือเปล่านะอืม
<laughs> ผมคิดว่า
ค่ะ
คงคงมีทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์หรือมีกองทุนที่คงต้องดูแลระยะยาวให้ท่านลงทุนนะผมเชื่อ
อืม อืมค่ะค่ะคุณปริญขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นวัน